เมื่อพูดถึงประหลอดวัดอาการไข้ของพรรคเพื่อไทย
ใช่แล้ว
เมื่อพูดถึงปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อเมื่อพูดถึงสภาพถูกรุมกินโต๊ะนะต้องต่อด้วยเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ดูไปดูมานะพรรคเพื่อไทยเนี่ยยิ่งลาก หมายถึงเกมจัดตั้งรัฐบาลนะ
ใช่ที่ยังโหวตนายกไม่ได้
ยิ่งลาก ก็ยิ่งหมดสภาพเห็นอาการหมดสภาพเข้าไปทุกวันทุกวัน
ทุกคนบอกอำนาจต่อรองก็ลดน้อยลงน้อยลง อืม ดูจากตรงไหน
ไปดูพรรค ไปดูคุณภูมิธรรมดีกว่า
เอ่อดัชนีชี้วัดอีกตัวหนึ่งไปดูที่พี่อ้วนภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรค
คุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมเป็นแค่รองหัวหน้าพรรค
ค่ะแต่
เพื่อไทย แต่ในความเป็นจริงเป็นนักยุทธศาสตร์นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองประจำพรรค
เพื่อไทย
และเป็นสายตรงของคุณทักษิณพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
ค่ะ
สิ่งที่แกคิดก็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 โอเค
ก็ตรงกับที่คุณทักษิณ
มาจากตรงนั้นนั่นแหละ
อืม
นักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากถามคุณภูมิธรรมถามเรื่องความคืบหน้าในการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลรวมเสียงโหวตนายก
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยตอบดังนี้ครับ
เอาเป็น keyword สั้นๆนะ วันนี้เพื่อไทยเดินพูดกับทุกพรรค พูดแม้กระทั่งกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง เพื่อให้ได้รัฐบาลสมานฉันท์ทุกฝ่าย ภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวไว้ เจ็ด สิงหาคม หกหก
สองคำ สองคำ
คือ
คำที่หนึ่ง
keyword แรก
คำที่หนึ่ง เดินพูดแม้กระทั่งกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงแสดงว่า จะผสมข้ามพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
จะสลับข้ามขั้วจะตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมัน confirm มันชัดเจน
มันใช่
อย่าไปฟังอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด มั่ว
อืม
หรือนักข่าวจับประเด็นผิดผมไม่ทราบ
อ่ะ
แต่ของจริงๆต้องฟังจากปากภูมิธรรมเวชยชัย
พี่อ้วนพูดตรงชัด
พูดแม้กระทั่งกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงอีก
เพื่อ
อีกคำหนึ่งก็คือเพื่อ
ให้ได้รัฐบาลสมานฉันท์ทุกฝ่ายต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยมันเป็นคำอธิบาย
สมานฉันท์ สมานฉันท์ทุกฝ่ายมันข้ามขั้วผสมข้ามพันธุ์แง่แง่
ใช่ มันอธิบายชัดสุด อืม
อาการอย่างนี้อาการอย่างนี้ อาการอย่างนี้ มันบอกสภาพเพื่อไทยอย่างไร
ค่ะ
เอาให้ชัดขึ้น
อาการหนักค่ะ
คุณลมกรด แห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เจ็ดสิงหา
ช่วยขยายความให้เข้าใจชัดขึ้น
ขยายความได้ชัดมากเลย
ใช่ค่ะ สั้นๆง่ายๆ
แกวิจารณ์ดังนี้
ยิ่งทอดเวลานาน การต่อรองยิ่งสูง เผลอๆ ลุงไม่ได้ต้องการแค่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อมีสวในมือ ก็จ้องกินคำโต หมายปองถึงเก้าอี้นายก จากคอลัมน์รมกรดไทยรัฐ เจ็ด สิงหาคม หกหก ค่ะ คุณรมกรดกล่าวไว้ค่ะ
ด้วยความเคารพนะ ด้วยความเคารพนะ ภูมิธรรมบอกว่าวันนี้ มีความจำเป็น ต้องตั้งรัฐบาลสมานฉันท์
ทุกฝ่าย
ไอ้คำว่ารัฐบาลสมานฉันท์แน่นอนที่สุดก็ต้องเอาพรรคลุงเข้ามาร่วมผสมพันธุ์ด้วย
ถ้าจะสมานฉันท์นะ
แต่คราวนี้คุณลมกรดแห่งไทยรัฐก็วิจารณ์ว่ายิ่งทอดเวลานาน
มองข้ามช็อต อืม
การต่อรองก็ยิ่งสูงหมายถึงฝ่ายอื่นๆเขายิ่งต่อรองสูง เผลอๆลุงลุงไหนครับในที่นี้ผมเชื่อว่าลมกรดหมายถึงลุงป้อม
ลุงไหนอะ ลุงป้อมคนเดียวแหละ
เผลอๆลุงป้อมไม่ได้ต้องการแค่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
แค่ร่วมรัฐบาล สี่สิบเสียงอืม
ก็จ้องกินคำโตหมายปองถึงเก้าอี้นายกด้วย
เออสี่สิบเสียงเป็นนายก
สถานการณ์สถานการณ์มันถลำไปถึงจุดไหนแล้วนะ
ค่ะ
สถานการณ์มันถลำไปถึงจุดแล้วนะไปดูคนของของพรรคภูมิใจไทยวิจารณ์อาการของพรรคเพื่อไทยสักนิดสิครับ
ค่ะ
ใน Facebook ของคุณสามารถแก้วมีชัยสามารถแก้วมีชัยที่เป็นอดีตคนเพื่อไทยแต่ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เมื่อวานคุณสามารถแก้วมีชัยภูมิใจไทยได้
มาโพสต์คณิตศาสตร์
คอมเมนต์สภาพคอมเมนต์สภาพของพรรคเพื่อไทยดังนี้ครับ
คณิตศาสตร์ง่ายๆสูตรเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเก้าบวกอีกหกบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามร้อยสิบสอง
สามร้อยสิบสองไปเจรจากับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอำนาจต่อรองก็ย่อมจะต้องสูงใช่ไหมครับ
ก็ต้องสามร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดต่อรองต้องสูงแน่นอนถ้าหลักคณิตศาสตร์
สูตรใหม่
สูตรใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเก้าบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ดังนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดียวกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขั้วรัฐบาลเก่า
ค่ะ
ขั้วรัฐบาลเดิม
ค่ะ
ดังนั้น
อำนาจต่อรองก็ต่ำลงคงพอคาดได้ว่าสวสองร้อยห้าสิบจะเทไปทางไหนในการเลือกนายกรัฐมนตรีใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเดินหมากอย่างไรจากได้เปรียบกลายเป็นเพลี่ยงพล้ำจนหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัวเลยนะ
เริ่มวิจารณ์กันหนาหูนะ
ใช่ค่ะ
เริ่มวิจารณ์กันหนาหูนะว่านวดไปนวดมาลากไปลากมา
เพื่อไทยเป็นรอง
สุดท้ายนะ สุดท้ายนะ สุดท้ายนะพรรคอันดับสามก็คือภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงจะขึ้นมามีบทบาทในการ
แกนหลัก
ฟอร์มรัฐบาล
ใช่ค่ะเป็นแกนหลัก
แต่ไม่ได้หมายความว่า ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง จะขึ้นมาเป็นนายกเองนะ
ค่ะ
เขาพูดกันหนาหูว่าคุณอนุทินภูมิใจไทยจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าให้เป็นนายกแทน
ระดับสี่ สี่สิบเสียงเป็นนายกรัฐมนตรี
คือนวดไปนวดมา
อืม
ดิวไปดิวมาเผลอๆนะ จะเป็นอย่างที่ คุณลมกรดพูดจะเป็นอย่างที่คุณสามารถแก้วมีชัยพูด
คุณสามารถทำสูตร ค่ะ
นั่นก็คือบอลไหลต่อ คราวนี้ทะลุไปถึง ตีนของภูมิใจไทยเลย และสุดท้าย
อืมแล้วก็ส่งต่อให้ลุงป้อม
และสุดท้ายภูมิใจไทยก็จะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคอันดับสี่ก็คือลุงลุงป้อมขึ้นมาเป็นนายก
ลุงป้อม เตะเข้าโกไป
แต่ตัวเองจะเป็นผู้จัดการรัฐบาล
ค่ะ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยถ้าจะอยู่ร่วมรัฐบาล ก็จะแปลสภาพกลายเป็นลูกแมวเชื่องเชื่อง
เออฟัง ฟัง ฟังผู้จัดการ อืม
คุณวิโรจน์
ต่อหัวหมุดอีกรอบเป็นการตอกย้ำเพื่อไทย
คุณวิโรจน์พรรคก้าวไกล ได้จังหวะออกมา ออกมาแทงทะลุหัวใจเลย
ใช่ค่ะแบบเบาๆหรือเปล่าไม่รู้เดินกลับแค่เสียหน้าแต่ถ้าเดินหน้าจะเสียทุกสิ่งฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยเอาให้ชัดๆ
ถูกต้อง เดินกลับแค่เสียหน้าหมายความว่าเดินกลับมาเดินกลับมาจับมือกับก้าวไกลดีกว่า
ก็กลับมาอยู่กับก้าวไกล เออ
ร้อยร้อยห้าสิบเอ็ดบวกร้อยสี่สิบเอ็ดอย่างน้อยๆแค่สองพรรคมันล่อเข้าไปสองร้อยเก้าสิบสอง
เกินครึ่งสสแล้วอะ
สภาผู้แทนมีห้าร้อย
เสียงข้างมาก
ครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบเอาแค่สองพรรคนี้นะ
เสียงข้างมาก
ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกกันก็สองร้อยเก้าสิบสองแล้วมันก็เกินครึ่ง
เสียงข้างมาก
ถ้าได้เป็นรัฐบาลมั่นคงแน่นอนคราวนี้มันจะฝ่าด่าน
ใช่
โหวตนายกอย่างไรมันเหลือโจทย์เดียวไง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเดินกลับแค่เสียหน้าก็คือกลับมาจับมือกันใหม่ก้าวไกลเพื่อไทย
อ่าเดี๋ยวกอดปลอบใจ
แล้วก็ตั้งเกมสู้กันใหม่แต่ถ้าเดินหน้า
เดี๋ยวก้าวไกล เดินหน้าต่อ จะเสียทุกสิ่ง
เพื่อไทยจะเสียทุกอย่าง
หมดเนื้อหมดตัวอย่างที่คุณสามารถแก้วมีชัยบอกหรือเปล่า
ไปไปมามานวดไปนวดมาบอลจะเข้าตีนคุณอนุทินหรือเปล่า
อืม
แต่คุณอนุทินก็จะเขี่ยลูก ไปตั้งตรงจุดโทษแล้วให้
ลุงป้อม ให้ลุงป้อมยิงเข้าโก
แล้วให้ลุงป้อม กระย่องกระแย่งมาเขี่ยเขี่ยเข้าโก
เข้าโกไปเลยอืมชนะไป ได้แต้ม
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้แม่ดักทางกันจริง
แต่ทุกคนก็ดักกันหมดนะ
ขณะเดียวกันคนลูกพรรคเพื่อไทยเองอย่างสสอดีตสสทัศนีบูรณุปกรณ์แห่งเชียงใหม่
ค่ะ
ทัศนีบูรณุปกรณ์แห่งเชียงใหม่
ใช่ว่าที่ผู้สมัครเป็นผู้สมัครของเพื่อไทยนะอืม
ไม่ใช่ว่าที่อดีต
อดีตผู้สมัครที่แพ้ก้าวไกล
อดีตสสเพื่อไทย และเป็นสสเป็นสสสอบตกของเพื่อไทยครั้งล่าสุดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเขตสามอ่ะเชียงใหม่
แกก็โพสต์ด้วยคำสั้นๆว่า
สั้นๆแล้วไปตีความเราเองนะรั้งม้าหน้าผากลับตัวยังทัน เขาบอกอะไรคะอืม อ่ะ
จบ